สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเสนอสารคดีชุดหมู่บ้านช่อสะอาดร่วมต้านทุจริต ตอน สินน้ำใจไม่ใช่สินบน
ฉันคิดไปเป็นชาวเกาะ
<laughs> อารมณ์ดีแต่เช้าเลยไปไหนแล้วเจ้าจอ
ฉันหิ้วขนมจากแล้วก็ขนมตาลไปฝากเกลอนะจ๊ะตอนนี้มันได้เอ้ยตอนนี้ท่านได้ดิบได้ดีเป็นรองนายกอบตชนะ
ดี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 ข้าฝากยินดีด้วยเป็นลูกหลานใครเหรอ
โอ้ยท่านไปเรียนต่อกรุงเทพหลายปีดีดักแล้วกลับมาทีฉันละดีใจเพื่อนไม่ลืมกันน่ะนี่ว่าจะไปฝากเนื้อฝากตัวเผื่อวันหน้าเพื่อนจะช่วยเพื่อนให้ร่ำรวยเร็วๆบ้างไง
นี่เจ้าจ้อ นักการเมืองท้องถิ่นไม่ใช่นักธุรกิจ จะได้ทำมาหากินร่ำรวยได้นะเอ็งเนี่ยเข้าใจผิดแล้ว
แหมแค่นิดเดียวเองนะผู้ใหญ่มีเหลือก็เจียดเงินมาช่วยพี่ช่วยน้องบ้างไงคงไม่มีใครสนใจหรอกอบต.ก็เล็กๆเองนี่
<laughs> เอ็งไม่รู้อะไร เงินรายได้ของอบต.ทั้งเงินจัดเก็บภาษี เงินที่ได้รับจัดสรรจากส่วนราชการและเงินได้รับอุดหนุนทั่วไปจากรัฐบาล เงินนี้ก็คืองบประมาณพัฒนาประเทศเพื่อกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการบริหารท้องถิ่นของตนเองและให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามคลองเอ่ยอนามัยประจำตำบลเอ่ยหรือแม้แต่เก้าอี้นั่งประชุมในหมู่บ้านที่พวกเราใช้งานกันเนี่ยสิ่งของเหล่านี้คือทรัพย์สินส่วนกลางอันมาจากเงินของเราทั้งสิ้น
ฉันก็นึกว่ามีแต่คนในอบต.ที่มีนอกมีในแล้วได้ประโยชน์จากเงินตรงนี้ซะอีกอะ
ไม่มีทางเจ้าจ้อ ไม่ว่าจะมีเงินหมุนเวียนอยู่ในอบต.มากมายแต่ก็ไม่สามารถนำเงินนี้ไปใช้สอยได้อย่างง่ายดายนะ เพราะนอกจากจะมีองค์กรที่ตรวจสอบเรื่องเงินเงินทองทองโดยเฉพาะแล้ว คดีทุจริตรับสินบนซึ่งเกิดจากนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจหน้าที่มิชอบ ทางสำนักงานป.ป.ช.ก็จะเข้ามาจัดการทันทีใครกล้าก็ลองสิทั้งติดตารางถูกปรับเงินยึดทรัพย์ หลายคนถูกถอดยศไล่ออกก็เคยมีให้เห็น เพียงเพราะละโมบนี่เอง
รับสินบนไม่ได้อย่างนี้ของฝากฉันก็กลายเป็นหมันสิจ๊ะ
<laughs> ของฝากในสุจริตใจก็คือสินน้ำใจที่เรามีให้ต่อกันแต่ถ้าเองเอาเงินไปให้เพื่อหวังผลตอบแทนแล้วล่ะก็ของขวัญของเองก็จะกลายเป็นส่วยหรือสินบนทันทีทีนี้ล่ะ ได้กินข้าวแดงในคุกแน่ๆเข้าใจหรือยัง
ตาสว่างเลยจ้ะนะผู้ใหญ่โอ้ สนเพียงนิดก็ติดคุกซะแล้วฉันไปดีกว่า
พบทุจริตแจ้งสำนักงานป.ป.ช. www.nacc.go.th โทร 02 528 4800 หรือสำนักงานป.ป.ช.จังหวัดเขตพื้นที่ใกล้บ้านท่าน